ของดีเอามาเสียงไว้ในรถก็ยัง
เอาสองพันห้า
หุ่มมาเห็นอยู่พี่น้องในห้อยก็ได้
ผมเอาลงไปมันมีหลักผูกก็ได้เอามาผูกไว้นี่
โอ
ขึ้น้ตัวเอง เอาลงไปเที่ยวนึงก็ละ
อืมเท่าไหร่เนี่ยล่ะครับนี่
แม่นี่บ่แพงเลยสามสิบว่าเสี่ยวน้องเขาสามสิบสี่เขาให้แต่สามสิบสองเลยบ่ขายท้องหกเดือ้นเลย
โอ ฮะ
ท้องหกเดือนนี่
ท้องหกเดือน
ครับผม
ประกันท้องบ่ครับนี่
ประกันเลยตัวเนี้ย
หกเดือน
หกเดือนนั้นหกเดือนแล้ว
สมยังมาครับนี่แม่น
พริกแดงครับ
สมมัน
มีไหวพร้อม
สมใบสมหลอดมีใบมีหลอด
ครับผม ครับผม
เออพี่น้อง ท้องพริกแดงประกันท้องสามสิบกว่า เครื่องดำ เพิ่นว่าเพิ่นเอาลงรถไปแล้วแต่ว่ามันบ่มีหม่องผูกเพิ่นก็เลยเอาขึ้นมาครับตัวนี้
เนี่ย ไหวไหมน่ะ
โอ้ใบหลอดเพิ่นนี่
ครับผม
นี่เนาะเจ้าพริกแดงครับพี่น้อง
ครับผม
เอส เค ห้าแปดหนึ่งครับ
ครับ นี่แหละไหวไหมน่ะ
พอพันธุ์ดังครับของ อ่าวิไลฟาร์มครับอีกตัวหนึ่งพี่น้อง
ครับ
แล้วก็ ด้านนี้ นี่เนาะหลอดเพิ่นเนาะ
ครับเนี่ยหลอดผสมเทียที่สองผ่านน่ะ
อ่า วันที่ผสม ครั้งที่สองวันที่สิบสามเดือนเก้าปีหกห้า
ครับ
เดือนเก้าสิงหากันยา ตุลาพฤศจิกาธันวา มกรากุมภามีนาอ่ะกับประมาณหกเดือนครับพี่น้อง
หกเดือน
ใบหลอดครบเนาะพริกแดง
ครับผม หก
อยู่ในท้องเพิ่นนี่เป็นเป็นลูกที่ใดเพิ่นลูกแรกหรือลูกที่สอง
ลูกแรกเลยครับลูกแรกเลยหัวแม่นาง
อ่าแม่ท้องแรก
ครับของแรกเลย
แม่สาวท้องแรก
ครับผม
เท่าไหร่ครับเปิดไว้
คันห้องก็สี่สามสิบห้านี่ละ
อืมราคาห้องเนาะ
ครับ
อ่ามองเอาก็มีอยู่ดอกอ่ามาต่อเอา
ลองเอาไหม ครับผมคันได้ไปส่งไกลๆก็ยังว่ากัน
ครับผม ครับเบิ่งหน้าตา แม่สาวท้องแรกครับพี่น้องเนื้อตัวดีอยู่ประกันท้องประกันแข้งขาเนาะ
ครับผม
อ่าทุกอย่างครับพี่น้อง
งัวเลี้ยงก็ต้องสั้นแล้ว
อืมเอาตัวนอนอยู่นั่นแม่สาว
ร้อนวัน สาวปลายนั่นน่ะ
แม่สาว
ครับแม่สาวคือกัน
ตัวตัวนี้ตัวท้องพริกแดงเพิ่นสูงเท่าใดพ่อได้ได้วัดเพิ่นบ่
บริวัตครับที่บ่บ่สามสิบ
ร้อยสามสิบห้าบวกเอ้าพี่น้องผมตีเอาต่ำๆไว้
เออสามสิบห้าบวกคือดอก เออ
อ่าทั้งตัวไหนนั่นสูงประมาณ น่าจะร้อยยี่สิบห้าบวกครับเอาประมาณนี้แหละพี่น้องเครื่องดำ แม่สาวตัวข้างในนั่นบ่ทันทำมันสมบ่พ่อ
บ่ทันส่งครับ
อ่าแม่สาวผมมาจัน
เขาว่าขึ้นเดือนนึงแล้ว
อืมไปซ้อมบ่เนาะพ่อเนาะ
ครับ
เท่าใดพ่อทั้งไง
ทางไหนสาวสามห้าร้อย
อืมสาวสามห้าร้อยครับพี่น้องราคาเบาๆทั้งในนี่
เออ
อ่ะฝากเบอร์โทรไว้นะพ่อ
ศูนย์เก้าแปด
ศูนย์เก้าแปด
หนึ่งสี่เก้า
หนึ่งสี่เก้า
หนึ่งหกศูนย์เก้า
หนึ่งหกศูนย์เก้า
ครับผม
พ่อเก่ง
ครับ
ทั้งอ่าไหนก็เฮือบ้านเฮา
เสกาครับ
เซกานครได้มาสองตัวเมื่อนี่ทั้งแม่
ซีคุณแล้วแม่ขาวคุณแม่นั่นกับลูกคุณ
ซี อืมทั้งฝุ่นก็มีแต่ว่าเอาทั้งรถซะก่อน
ครับ ครับ
เอาขอบคุณหลายๆพ่อ
ครับ
มากับต่อรองเอาเนาะพ่อเนาะครับผมฝากพี่ฝากน้องไว้ครับผม
ครับ ขอบคุณมาก
เอาพ่อสีแดงจัดของถึงมามื้อนี้
เออ
แม่
เงา
เอ่อ ท้องว่างหรือทับมาแล้วพ่อตัวนี้
ทับแล้วครับทับตัวครับ
ทับตัวโดนบันไดพ่อ
เก้ามือครับ
เก้าวัน
ครับผม
โอกาสติดมันสูงนะพ่อเนาะทับตัว
สูงสูงครับสูงติดแล้ว
อ่า ตัวนี้น่าจะเป็นลูกผสมเล่มันครับพี่น้องอ่าเลี้ยวเบื้องนอกเบื้องหลังเพิ่นลำตัวยาวนี่แหละพี่น้องยาวอลาด
ครับ
สูงอยู่น่าจะร้อยสามเจ็ดสามแปดพี่น้องเครื่องอม แม่เล่มั่นครับ
เลมันยาวครับ
ยาวอาลาดประกันแข้งขาให้นะพ่อเนาะ
การแค่ขาขาตัวขาตอนนอนข้างนอนกลนเอาขึ้นมาใส่
นี่พ่อเสแดงประกันให้ย่างคักเลยพี่น้อง
ผม
ถ้ามีลูกจะเป็นตัวที่ใดพ่อในท้องนี่
เป็นตัวที่สองครับ
ที่สอง
ครับผม
เก้ามือเนาะพ่อเนาะทับไว้
ครับเก้าเก้ามือแล้วครับครับเก้ามือแล้ว
นี่ย่างให้เบิ้งพี่น้องเท่าไรพ่อเขาว่าไว้
เปิดเศร้าแปดครับ
สแปด
ไม่ได้เปิดหลายครับ
โอ้มันไก่เคียงราคาเนื้อเนาะพ่อเนาะ
เปิดเศร้าแปด
ครับทับไว้ให้พร้อมแล้วเรียบร้อย
พร้อมเรียบร้อยครับไป
สแปด
ไปเลี้ยงแล้วกันเอาซื้อหนึ่งในสองเลย
เอออีกจัก ประมาณสิบกว่ามือเนาะพ่อเนาะซ้อมเบิง
ครับผม ครับผม
อ่าถ้าเงียบนี่แสดงว่า ได้โบนัสเลยท้องเรียบร้อยติด
ครับผม แล้วก็มาเบิ้งสาวน้อยครับมานี่
อ่าสาวใหญ่ผ่านไป
นี่สาวน้อยอีก
โอ้หัวงามตัวนี้พี่น้องสาวน้อยแดงเจ้งครึ่งเนื้อตัวดีครับเพียงรองเลยตัวนี้
สาวน้อยครับ ครับครับ นี่พี่ลองลองเลย
ตัวนี้สูงประมาณร้อยสามสิบครับพี่น้อง
น้อยสามสิบบวกอยู่หรอครับ
ครับแดงดีเครื่องดำบ่เนาะพ่อเนาะ
อ่าครับผม
โอ้เครื่องดำอ่ะผู้ใดมาเครื่องดำดำแม่นางน้อยครับพี่น้อง
นั่งน้อยสวยๆ
ทั้งนี้ทั้งนี้ติดด่างจักหน่อย
ครับเปิด
เท่าไรพ่อเปิดไว้
เปิดไปเศร้าหาครับต่อได้อีกเนี่ยครับ
สองห้า ยังต่อได้อีกอยู่เนาะ
ครับผม
อ้าเบอร์โทรนะพ่อ
ศูนย์แปดศูนย์
ศูนย์แปดศูนย์
ศูนย์ศูนย์ห้า
ศูนย์ศูนย์ห้า
สองสองแปดเก้าครับ
สองสองแปดเก้า
ครับผม
พ่อเสแดงพรเจริญ
พ่อเสแดงครับผม
มีรถส่งนะพ่อเนาะ
มีครับมีครับ
ไก่ไก่คุยกันได้
ครับผม
ครับผมอ่ะขอบคุณหลายๆพ่อครับผมฝากพี่ฝากน้องไว้ครับผม จัดแม่สาวกับแม่แยกลูกไม่พี่ให้น้องครับทั้งคุณเอามักตัวใดก็มาคุยเบิ้งครับพี่น้อง อ่ะสวัสดีครับพ่อดาว ได้ยังมาครับมื่อนี้จัดยังมา ชุดใหญ่ไฟกระพริบ แม่ลูกบ่ครับนี่
แม่นครับแม่น
อ่าแม่ลูกลูกตัวผู้ ลูก อ่า แดงๆลูกตัวผู้นี่ หัวหลุน
เอกสารหายนะครับเด้อ
ตัวนี้เป็นลูกยังครับนี่ตัวนี้
ลูกของลูกชีวายครับ
ลูกสิบาย หกเดือน ได้บ่
หกเจ็ดเดือนประมาณนี้
หกเจ็ดเดือนเนาะ โอ้สูงร้อยสามสิบห้า
เขาให้เรียบร้อย
ขึ้นเฮ็ดเขาเรียบร้อยเนาะ อนาคตพอคุ้มฝูงครับพี่น้อง ลูกหลอดห้อยดาวว่าแต่ว่าเฮ็ดมีเอกสารเพิ่นบ่
เอกสารเพิ่นหายเหรอครับ
เอกสาร
ที่ไปซื้อเพิ่นหาบ่เห็น
หาย ครับ
ครับ
อ่ะเบิ่งลูกเพิ่นคักๆกันนะพี่น้องอนาคตพอคุ้มฝูงไข่ดำๆอ่ามาทั้งแม่นี่ ทับสมไว้ไป
สมไว้ได้เดือนหนึ่งครับ
สมไว้ประมาณหนึ่งเดือน เจ้าจงอางไฟครับพี่น้องของทรัพย์เจริญฟาร์มอ่ะเบิ่งมือผสมเพิ่นดูละทั้งหลัง วันที่ยี่สิบสี่กุมภาหกหกครับพี่น้อง มือนี่วันที่ยี่สิบสี่พอดีแม่นบ่ เดือนหนึ่งอ่ะก็ประมาณนี้ใบหลอดครบอยู่เนาะ
ครับผม
นี่หลอดครับพี่น้อง เป็นลูกที่ใดเพิ่นหลาอยู่ในท้องลูกเจ้าจงอางไฟนี่
ลูกลูกที่สองครับ
ลูกที่สอง
ก็จะปิดบาซินเนี่ยจังหน่อยแม่เพิ่น
อ่าหูจักหน่อย อ่ะเขากับประมาณนี้แหละพี่น้อง สูงน่าจะร้อย ห้าสิบห้าบวกร้อยหกสิบประมาณนี้แหละพี่น้อง ทับใบทับหลอดไว้เดือนหนึ่งครับพี่น้องเครื่องดำเท่าไดล่ะชุดนี้
เปิดไว้แปดหมื่นเจ็ดครับ
แปดหมื่นเจ็ด ต่อเนาะ
ต่อได้อีกครับ
อ่ะฝากในล่ะเบอร์โทร
ศูนย์หกหนึ่ง
ศูนย์หกหนึ่ง
หกห้าสองห้า
หกห้าสองห้า
สามสี่ห้า
สามสี่ห้า
ครับผม
หอยดาวกุดละคำ อ่าโปรโมชั่นร้อยกิโลส่งฟรี
ครับผมเช่นเดิม
อ่าไกลๆคุยกันได้ครับผมอ่ะขอบคุณหลายๆครับผม
ครับครับ
จัดงัวงามครับมาฝากพี่ฝากน้องมือนี่สุดใหญ่ไฟกระพริบแม่ลูกลูกตัวผู้ครับรุ่นลูกตัวแม่ครับในท้องตัวข้างหน้าอ่ะเบื้องหน้าเบื้องตาแม่เพิ่นครับพี่น้อง อ่ะหน้าหนุกนูนเด้อพี่น้อง โครงสร้างสูงใหญ่ครับโบดกบเครื่อง เอาเบิ่งแม่ลูกห้อยดาวครับพี่น้องแม่ลูกลูกตัวเมีย ลูกตัวเมียครับพี่น้อง ลูกที่ใดเพิ่นหลาตัวนี้
ลูกแรกครับ
ลูกแรกเนาะ แม่นางน้อยเครื่องดำๆสูงประมาณร้อยสิบห้าลูกตัวแม่ลูกลูกแรกเนาะตัวนี้เนาะ
ครับผม
ได้ยักเดือนละตัวนี้
ลูกได้อยู่ประมาณสามเดือนสามเดือน
ประมาณสามเดือนอ่ะแม่
แม่นออกลูกสาม
ท้องว่างบ่
ครับผม ต้องว่าง
แม่ท้องว่าง สูงประมาณร้อยสี่สิบบวกครับแม่นี่ โอ้แดงดีครับลูกตัวเมียเอาเบิ่งลูกคนก็คักกันนะพี่น้อง นี่เอาเบิ่งลูกสาวครับแดงๆทรงลูกแดงจึงครึ่งครับ แม่นี่ประกันแข้งขาให้เนาะ ประกันแข้งขา
ทุกอย่างครับ
หมดลูก
หมดลูก
ครับ
ประกันให้
ครับ แม่ลูกลูกตัวเมียลูกแรกเขาเขาเปิดไว้เท่าไดล่ะ
สี่หมื่นหกพันบาทครับ
สี่สิบหก
ครับผม
ต่อได้เนาะ
ต่อได้อีกครับ
อ่ะอีกจักบาทในล่ะเบอร์โทร
ศูนย์หกหนึ่ง
ศูนย์หกหนึ่ง
หกห้าสองห้า
หกห้าสองห้า
สามสี่ห้า
สามสี่ห้าหอยดาวคนเดิมอ่ะฝากพี่ฝากน้องไว้ครับผมขอบคุณครับ
ผลครับ
อ่ะฝากห้อยดาวไว้เด้อพี่น้องแม่ลูกลูกตัวเมียครับผม ของพ่อทองพันบ่นี่ ของเจ้าบ่พ่อ
เออ เมื่อวานเนี่ยมันก็ไปเขาไม่เห็นสัญญาอีกแล้วเขามาขาย
ลุมรอครับพี่น้องพ่อทองพัน
บอกมันยกเลิกบ่
อืมอายุเพิ่นสิได้หลายปานใดเนาะพ่อเนาะตัวนี้
ประมาณปี เศษๆนี่ละ
ปีนิดๆ
บ่ได้
คุ้มฝูงได้เนาะพ่อเนาะ
ฮะ
คุ้มฝูงพ่อพัน
มันน่าจะคุ้มได้เลย
บ้องเบิ้งเพิ่นเป็นจังไดพ่อได้การบ่
สุดยอดเลยว่ะ
สุดยอดบ่
สุดยอดของความรอ
ไข่กระดำ
ไข่กระดำครบเครื่องเบิดเดียว
ครับ
ให้มันเพิ่มขึ้นจังหน่อยก็ มันจะคืองัวพอพันลัก
<laughs> พอพันหลัก สูงเท่าใดห้อยยืนค้ำอยู่นี่ คิดว่า
ร้อยสี่ครับ
ร้อยสี่สิบน่าจะได้เนาะไทยนี่ โอ้ ประมาณปีสูงร้อยสี่สิบ สัวสิฮอดสองปีสัวสิเป็นการเป็นงานนี่สูงได้อีกหลายเด้อครับพี่น้อง
แค่ไปสามนัดแล้วมื้อนี้อยากลุบแล้วครับมื้อนี้อยากลุบแล้ว
ครับ มือนี่อยากลุบ
อยากลุบ
<laughs> ยาวอาลาด
อยากลุบอยากลุบยังยังอยู่อยู่เลขสี่เลขห้าคนนี้
น่าจะลูกหลอดมาอยู่นี่พี่น้องเดี๋ยวเบิ่งแข้งเบิ่งขา แต่ว่าบ่ฮู้จักพ่อเพิ่นเนาะพ่อเนาะ
บ่จักตัวแต่ว่ามันรอ
งอกเจ้าก่อเลยพี่น้องเท่าไดแล้ว
บ่จักรอแต่รอดี
ครับเท่าไดแล้วพ่อเขาห้องไว้
ตั้งไว้เลขขาพุ่นละซะก่อนเพื่อเพื่อเพิ่นต่อ
ราคา ห้าหมื่น
หามื้อนี่ล่ะ
คือว่าจากลบหั่นคือห้องไว้อัน
ก็สิลุบอยู่ดอกคันแม่นผู้เขาเจ้าซื้อมามีเงินเท่าใดจังมาต่อรองกัน
ราคา โอ้ต่อเอาครับผม
ราคาต่อรองได้ ราคาต่อรองได้
ตอนนี้เพิ่นเปิดไว้ห้าหมื่นบ่พ่อ
เออโอ้ยบ่หาหมื่นไม่ลดเพื่อเพิ่นต่อ
บัดหาได้ส่งทางไกล
เออ
ห้าหมื่น
ไก่ไก่ก็ส่งคันราคาได้กัน
ครับ ห้าหมื่นต่อรองเอาครับได้มาจากตัวพ่อมื้อนี้
ได้มาสามเนี่ย นี่ละเฮี้ยงกันอยู่นี่ละสามตัวนี่
โอ้ตัวนี้ก็แม่นบ่
อีเหลืองนี่ก็ห้องเศร้าจิต
แม่แยกลูก
เออ
สาวเจ็ด ท้องว่างบ่พ่อตอนนี้
ตอนนี้ยังว่างอยู่
ท้องว่างถ้ามีลูกอีกน่าจะประมาณที่สามมั้งครับตัวนี้
ลูกสองลูกสามนี่ละ
ครับสูงน่าจะ เกือบร้อยสี่สิบอยู่พี่น้องตัวนี้ สาวเท่าไรก็พ่อตัวนี้
เก้าเจ็ดครับ
สาวเจ็ด ต่อได้อีกอยู่บ่นี่
ต่ออะไร
ต่อได้อีกอยู่
ต่อได้
ครับ อ่าแล้วก็ผู้น้อยครับ
มีน้อย
อีกตัวหนึ่ง ผู้น้อยตัวนี้สูงประมาณร้อยสามสิบ ห้า ร้อยสามสิบบวกครับตัวนี้พี่น้อง ตัวใดพ่อผู้น้อยตัวนี้ ฮะ
สองหมื่นเจ็ดห้าร้อย
สาวเจ็ดห้าร้อย ตัวนี้พอคุ้มฝูงได้บ่พ่อพอได้บ่
ได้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 
พอได้อยู่เนาะ
โอ้คักอยู่
เอาเอาไปสังเกตสัตว์ครับพี่น้อง
ปีนาปีฮื้อก็สมได้ปีนา
ครับ ไปเลี้ยงไว้ เสริมกล้ามเนื้อจักหน่อยพี่น้อง โครงสร้างดีอยู่โอ้แต่ใหญ่อยู่ดอกพี่น้องตัวนี้ก็ได้ เอาฝากเบอร์โทรไปนะพ่อ
อ้าวศูนย์เก้าสาม
ศูนย์เก้าสาม
สามห้าสาม
สามห้าสาม
สองสี่เจ็ดสี่
สองสี่เจ็ดสี่
ครับพอพัน
พ่อทองพันเนาะทางวานอนครับผม นะฝากพี่ฝากน้องไว้ครับผม อ่ะเบิง
มันแม่นตัวนี้อยู่บ่
โอ้คือได้เสือลายสงกรานต์ใส่ก้อนหมูแท้เนาะ
โอ้ยอยากให้มันฮอดสงกรานต์ คนบ่มีเมียคนบ่มีเมีย
<laughs> เอาแม่ลูกห้อยพงครับพี่น้อง ลูกตัวเมีย ลูกสีจำปา แม่สีน้ำตาลครับพี่น้อง ลูกนี่สูงประมาณร้อยสิบห้าเป็นลูกที่ใดเพิ่นเอาห้อยเนาะ
ลูกที่สองที่สามนี่แหละครับ
ประมาณลูกที่สามครับพี่น้องสูงร้อยสี่สิบบวกอยู่แม่ เท่าไรครับแม่ลูกของเขา
ตั้งไว้สี่สิบเจ็ดครับ
สี่สิบเจ็ด
ครับ
ต่อได้อยู่เนาะ
ก็ได้นิดหน่อยหรือว่าจะได้ก็คุยกันเออ
ได้นิดหน่อย แม่ห้างนางใหม่ต่อได้หลายต่อได้เบิดมือพร้อม <laughs> เบิดมือเบิดคืน
เพียงจังกว่าดิ โอ้ได้การได้การได้การ
อ้าวฝากเบอร์โทรไว้นะครับผม
ศูนย์ศูนย์แปดห้าครับ
ศูนย์แปดห้า
แปดหนึ่งหก
แปดหนึ่งหก
เจ็ดหกสี่ศูนย์เด้อ
เจ็ดหกสี่ศูนย์หอยพงคนหล่อ
ครับครับหอยพงครับ คนรอ
ทางบ้านฮอนมีรถส่งเนาะ
ได้การได้การมีรถส่ง
อ่าไม่ห้างนางใหม่ส่งฮอดหัวกระไดบ้าน <laughs> เกี้ยวหญ้าให้กินพร้อม
เออเออเออเรียกให้พ่อเรียกพ่อ
เอา ขอบคุณหลายๆครับผม
สวัสดีครับสวัสดีครับบายบาย
อ่ะฝากแม่ลูกห้อยพงไว้ครับผม ได้ยังมาครับมื้อนี้
นี่นี่นี่ แม่ท้อง เค เอฟ สามหนึ่ง
โอ้มันอย่างอย่างก็มันยมมันย่อยครับแต่
มันท้องเนาะมันจะออกเลยเด้
อย่าง อย่างมีลูก
ครับในลูกมันในลูกมันนี่ไอ้นี่
ลูก ลูกข้างนอก
เออ
ตัวนี้
ลูกข้างในก็มีได
อ่าซื้อสองได้สามวันเถอะจักเดือนละท้องตัวนี้
พอตัวนี้เจ็ดเดือนครับสิบกว่ามื้อ
เจ็ดเดือนกว่าอีกสองเดือนคลอด
อีกเดือนอีกเดือนเดียวเดือนกว่าเดือนกว่าก็ออก
เดือนกว่า อ่าท้องหยังก็ครับนี่
เค เอฟ สามหนึ่งครับ
เค เอฟ สามหนึ่งมีใบมีหลอดอยู่บ่ห้อย
มี มีมีเดี๋ยวจะเอาไปหลอดไปให้เบิ้ง
ใบหลอดครบ ครับ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวท่านหามาจับง้อซะคนนะกูจะขายง้อเนี่ย กูจะเอาใบรอดมาให้เพิ่นท้ายนี่นะ
ห้อยสร้างเพิ่นอยาก ห้อยสร้างเพิ่นอยากโซ่ของ
รถเจ้าควนอยู่เลย
<laughs> ห้อยแทนมาจาดมัว
ไอ้นี่นี่ ใบผสม
โอ้นี่เอา ห้อยสร้างครับ
ตัวนี้เด้ลูกตัวนี้ครับ
แม่เหลืองมาสั่นเพิ่นว่าเขียนอยู่นั่นนี่
แม่จะป้าแก่
ครับ
นี่ลูกมันถ่ายลูกมันก็ครับได้
ผสมวันที่
ตัวที่สองนะพี่พี่
สามสิบสิงหาหกห้า
เออ
อ้าวประมาณนี้เนาะ
ไป
สิงหากันยาตุลาพฤศจิกาธันวามกรากุมภามีนาอ่ะก็ประมาณเจ็ดเดือนครับพี่น้อง
เออเจ็ดเดือนกว่า
ครับ
มันจะ
ประกันประกันท้อง
ครับประกันทองมันจะคลอดยี่สิบพฤษภา
ครับโอ้คลอดยี่สิบพฤษภา
ครับ
หลังสงกรานต์พุ่นละพี่น้อง
เออหมอหมอสังวานเป็นคนผสม
ครับ หลอดไปใส่ละห้อยคือบ่เห็นหลอด
อันนี้หลอดก็อยู่นี่แหละนี่หลอดนี่นี่หลอด
ไอ้โอ้นี่เนาะเอา
ครับมีใบมีหลอด
ผมตาบ่ดีครับพี่น้อง
สองตัวผมเปิดไว้หกสิบสอง
ใบหลอดครบแม่ลูกอ่าซื้อสองได้สาม
ครับ
ทั้งนอกนี่เป็นลูกตัวแม่เป็นสาวแล้วนี่โอ้ยว่ามันสิใกล้สิพร้อมผสมหรือบ่นี่เดี๋ยวเบิ่ง
ไอ้ไส้เอาเบียร์อยู่ป่ะ
เดี๋ยวเบิ่งลูกนี่ สีจำปา มันสิพร้อมผสมแล้วพี่น้องนี่ เปิดอ่าซื้อสองได้สามเท่าใดก็ห้อย
เปิดไว้หกสิบสองไอ้
หกสิบสอง
หกสองตัวรองได้
ต่อรองได้เนาะ
ครับครับ
ครับผม
นี่ลูกมัน
อ่าลูกนี่แต่ลูกนี่สูงอยู่น่าจะร้อยสามสิบห้าแล้วครับพี่น้อง
ร้อยสามสิบกว่าอยู่ครับ
ครับเครื่องดำๆ
แต่ว่ามัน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 มีลูกอีกตัวหนึ่งเขาเจ้าบอกให้มันเป็นสูสามมันเป็นบาบันแดง้
โอ
ลูกตัวนี้เด้
คันคันยุคันยุกลางนี่วันเถอะ
ครับ
อ่าเขาเจ้าบ่ให้เขาเจ้าเอาไว้ครับ
เออมันมีอีกตัวหนึ่ง บามันแดงตัวแม่เขาบอกขาย
ครับ ครับ
แต่ง่วนในลูกคู่ปี
ปีต่อปี
ครับปีตัวปี
ครับ
เจ้าเบื้องในอันนี้ก็ลูกมันบอกก็มีน้องมันอีก
ครับ
แล้วก็มีอีกในท้อง
บ่บ่แยกบ่ห้อย
แยกคือเก่าครับคันต้องการแยกก็แยก
ถ้าถ้าถ้าตัวแม่ท้องเท่าไหร่ถ้าเฉพาะแม่ท้อง
คันแยกบ่
ครับถ้าแยก
แยกกับประมาณพันหานี่ละสามสิบเอ็ดห้าร้อย
เงามัน สามสิบเอ็ดห้าร้อยเอาแม่ท้อง
ต่อรองได้ลดได้ครับ
สามสิบเอ็ดห้าร้อยต่อได้แล้วก็ตัวลูกเพิ่นนี่แม่สาวนี่เท่าไหร่
คือกันละ
สามสิบเอ็ดห้าร้อย
ครับคันแยก
อ่ะแยกหารสองเลยเนาะ
ครับครับ
เอามา เอาไปเบิดหรือว่าอยากแยกกลับมาคุยกับห้อยสร้างเบิ้ง
ครับ
เอาเบอร์โทรนะครับผม
ศูนย์เก้าห้า
ศูนย์เก้าห้า
หกห้าหก
หกห้าหก
สี่สี่หนึ่งเจ็ด
สี่สี่หนึ่งเจ็ด
คุณแผนตายหมดคุณช้างกำลังจะตาย หาน้ำมาพิธานโควิดมาอีก
ชัดเจนครับพี่น้องห้อยสร้าง
นี่ของแท้เลย
นี่ก็แม่ได้ของแท้เนี่ย
อันนี้อันนี้ก็แม่นเอาผู้ใดงบบ่หลายมาจัดทั้งนี้บัดนี้
ห้อยมือก็บาดได้นี่มือก็บาด
แม่ลูกลูกตัวแม่
ครับลูกแม่
เอา
โอ้ยหาบ่ได้เรื่องงัวพอเช้านี่ หาบ่ได้ หาบ่ได้ไอ้ งัวไปถึงยี่สองหมื่นนี่มาบ้างเบิ่งนี่
นี่นี่เบิ่งลูกพี่น้องลูกน้อยๆนี่ แม่ลูกลูกตัวเมีย อ่า มีตีกาตีเบอร์นี่มันงัวออกมาจากเหนือบ่นอนนี่เนาะ
ห้อยบ่จักได้ครับอันนี้งัวอยู่บ้านเฮานี่ละ งัวโครงการเขาเนาะ งัวโครงการบ้านเฮานะ
ผมเห็นแต่เก่า อันอยู่ตลาดกุลคำครับพี่น้องมีตีกาตีเบอร์งัวภาคเหนือว่าซั่นเพิ่นว่า
งัวใส่กระยาดอกบันทึกซื้อรถไอ้
แม่นอยู่ครับแม่ลูกลูกตัวแม่เท่าไหร่ละห้อยห้องไว้
อ่า ของสิบห้าห้าร้อยครับ
สิบห้าห้าร้อย
เมื่อหน้าห้าร้อยต่อได้อีก
ยังต่อได้อีกอยู่
ครับลูกเมีย
โอ้นี่ลูกแม่แม่นี่สูงอยู่ประมาณร้อยสิบห้าประมาณนี้แหละพี่น้อง อ่ะอีกจักบาทเนี่ยเบอร์โทร
ศูนย์เก้าห้า
ศูนย์เก้าห้า
หกห้าหก
หกห้าหก
สี่สี่หนึ่งเจ็ด
สี่สี่หนึ่งเจ็ดห้อยซ้าย
คุณแผนตายหมดเหลือแต่คุณช้างกำลังจะตาย
จะเป็นยำ
แต่ไม่ตายก่อนเลย
เอาฝากพี่ฝากน้องไว้ครับฝาก ห้อยสร้างไว้ เอาเบิ่งงัวงามทีมงานห้อยอินครับพี่น้อง แม่สาวแม่นางน้อยสูงเท่าใดห้อย
ขายให้เรา
บ่ได้ทันได้วัดเนาะ
ตัวอยู่บ่
น่าจะร้อยสามสิบบวกพี่น้อง อ่าเบิ่งหน้าเบิ่งตาครับ ใกล้สิพร้อมผสมเหรอพี่น้องเดี๋ยวเบิ่ง
คิดว่าเดือนหน้าเจ้าของก็จะว่า
ฮะ
นาเดือนนานาที่ได้ผสมเขาจะว่า
ประมาณเดือนหน้าเนาะ
ครับ
ซ้อมเอาครับพี่น้อง นี่ท้ายบางไงครับเครื่องดำ ประกันแข้งขาให้เนาะครับเนาะ
ครับประกันแข้งขา
ครับ ท้ายตั้นๆครับพี่น้องเนื้อตัวแดงดีครับหนังกระหนาใช้ได้อยู่พี่น้อง เท่าไรห้อยแม่สาวเฮา
สามหมื่นเอ็ดครับ
สามสิบเอ็ด
ครับต่อรองได้
ต่อได้เนาะครับเนาะ
ครับ
อ่ะมีหยังอีกบ่ครับของเฮามื้อนี้
แต่ว่าเล่
ไอ้ตัวไหน
ครับตัวนี้ล่ะ
ตัวผู้นี่บ่
แมน
ผู้ตัวนี้มันติดเล่แม่นบ่ครับเล่มัน
ครับ เล่มัน
เล่มันเอาเขาคุ้นครับพี่น้องตัวนี้ อายุเพิ่นได้หลายปานใดเนาะ
จะเข้าสองปีนะครับ
สิเข้าสองปี
ครับ
ใหญ่ๆหนาๆครับตัวนี้พี่น้องสูงประมาณร้อยสามสิบห้าเท่าใดห้อย
ตัวนี้ก็สามสิบเอ็ด
สามสิบเอ็ด เอา มีทั้งสายเลี่ยงสายขุนครับฝากพี่ฝากน้องเบอร์โทรนะครับผม
ศูนย์แปดศูนย์ศูนย์
ศูนย์แปดศูนย์ศูนย์
เก้าห้าศูนย์
เก้าห้าศูนย์
หกหนึ่งห้า
หกหนึ่งห้า
ครับทีมงานห้อยอิน
ทีมงานห้อยอินบันม่วงมีรถส่งอยู่เนาะครับเนาะของเขา
มีครับมี
อ่ะฝากพี่ฝากน้องไว้ครับผมขอบคุณครับ เอามาตลาดหัวหินลาดเดี๋ยวพี่น้องคือว่า อ่าเดี๋ยวพี่น้องสิว่าผมบ่มารอเบิ่งควายครับ แต่ว่ามื้อนี้ นายห้อยเพิ่นบ่เอาควายลงรถครับ นี่ครับ ควายอยู่ทั้งรถ
คุณได้
ผมก็เลยบ่ได้ถามครับพี่น้อง
บ่ได้
ไปเบิ้ง
จ้อยนั่นทั้งลานั่น
ไปเบิ้งลูกเมีย
บ่บ่ให้เขาเบิ่งเอาเอาแก้ไปเขาเบิ่งเอา
โอ้ได้ปีนรถเบิ่งคุณบ่ห้อย เพิ่นบ่เอาลงรถบ่
มันบ่ลงมันบ่ไม่เคยซื้อครับ
มื้อนี้
มันบ่มีผู้อันนั้นไร
มีคนมาซื้อมีตัวมาขาย
ปล่อยก็ยอม
บ่เป็นตาได้ขายก็เลยบ่เอาลง
มันเป็นขายนะครับ
มันบ่มีลูกค้าเลยครับ
ครับเงียบเนาะช่วงนี้
ยอมครับเงียบครับครับ
ครับ
โอ้ยไอเงียบสนิทสิทธิ์น้ำลง
ครับตลาดใดก็เงียบ <laughs> นี่แหละครับสถานการณ์ช่วงนี้
เออ อืมสถานการณ์ช่วงนี้ถือกับบ่มีความหมาย
ครับ
เออ
ฤดูการใส่หนีเนาะมีแต่ผู้อยากขาย
เออ นะจังไง
บ่ได้ใส่หนีบ่มีเงินจะใส่หนี
ครับ
คนมัน
ฮอดยามใส่หนีแล้วหนีสิใส่ก็บ่มีเงิน
บ่มีครับบ่มี
เออ
ครับ
คนบ่มีเงินคนมีแต่
สี่ไส้อยู่
<laughs>
ธกสปวดหัวธกสนี่
ครับ
สี่ไส้อยู่
คือกันเบิดล่ะผมก็ได้
รู้จักอยู่บ่สี่ไส้อยู่ใน
จะคน
ครับ
ห้อยรุ่น
จะไปหาจะได้เศรษฐกิจบ่ดีเนาะ
ครับ
ในห้อยรุ่นควายใหญ่สี่ไส้อยู่
ควายถือก็บ่มีความหมายบ่มีคนซื้อ
ครับ
คันควายแพงมันก็ได้ขายเพราะคนมันมีเงินช่วงควายแพงก็ได้
ครับแต่เศรษฐกิจมันดีเนาะ
มันดีอันนี้โอ้ย
อันนี้
ผมไม่ได้เอาเครื่องมาแล้ว
จกก็ลดแล้ว
ขี่รถไป
ยกเอาก็ได้บ่
รถกับถุงมือมีบ่ล่ะในรถ
มันต้องมีถุงมือได้
ใส่ถุงขอบเพียบ เอาแม่ลูกหมอน้ำครับพี่น้อง
สี่หมื่นเจ็ดพันห้าร้อยบาทครับ
แดงจึงคืงครับทั้งแม่ทั้งลูกแม่ลูกลูกตัวผู้ลูกได้อีกเดือนครับนี่
ลูกประมาณเอ่อเจ็ดเดือนแล้วล่ะ
ประมาณเจ็ดเดือนเนาะ
แม่ท้องเดือนกว่าแล้วล่ะ
แม่สมแล้วเดือนกว่าท้องแล้วอ่าสมยังไหมครับทั้งแม่เพิ่น
สมโตได้ตัวนี้ครับสมโต
สมตัว ประมาณเดือนกว่าเนาะครับเนาะเป็นลูกที่ใดครับในท้องตัวนี้
น่าจะเป็นลูกตัวที่สองนะ
ลูกที่สอง สูงเท่าไหร่ครับงัวเขา
ร้อยสี่สิบสามครับ
ร้อยสี่สิบสามวัดเรียบร้อย แม่สูงดีครับเนื้อตัวดีอยู่พี่น้อง สีสันใช้ได้ทั้งแม่ทั้งลูก ประกันแข้งขาให้เนาะ
ประกันให้เบิร์ดครับผม
ทั้งแม่บ่หันประกันแต่ท้อง
ครับมีนมติงเด้อครับ
อืมนมติงเนาะครับเนาะ
ครับนมติง
ครับ เท่าไหร่ก็ครับแม่ลูก
สี่หมื่นเจ็ดห้าร้อย
สี่หมื่นเจ็ดห้าร้อย
ครับ
ต่อรองได้
ครับได้ได้
อ๋อฝากเบอร์โทรไว้นะครับผม
ครับศูนย์เก้าหก
ศูนย์เก้าหก
สามหกห้า
สามหกห้า
ศูนย์สามหนึ่งเจ็ด
ศูนย์สามหนึ่งเจ็ด
ห้องงมมานาม
คอกงัวหมอหนามเนาะ
ครับผม
ฝากไว้ก้มหนึ่งมือนี่
ครับผมฝาก
ครับผมอ่ะขอบคุณหลายๆครับผม
ผมครับ
แม่ลูกลูกตัวผู้แล้วก็แม่สมไว้ให้แล้วเด้อพี่น้องประมาณเดือนกว่าสมโตครับผม อ่ะฝากพี่ฝากน้องไว้ครับผม นี่ ทั้งตลาด อ่าหัวหินลาดกา น้ำชากาแฟครับขวดน้อยขวดใหญ่ อ่ามีบริการ ผู้สิมาซื้อเงืองัวซื้องัวซื้อควายเด้อพี่น้อง อ่าพอได้กินได้ดื่มครับคลายหิว จักหน่อยครับ มาพบมาพ้อกันได้ทุกวันศุกร์ครับผม โอ้ขอบคุณหลายๆครับผมครับผม มาพบมาพ้อกันได้ทุกวันศุกร์เด้อครับเด้อพี่น้องทั้งตลาดโคกระบือห้วยหินลาดครับพี่น้อง อ่ะสำหรับมื้อนี้คลิปนี้ก็ฝากพี่ฝากน้องไว้เท่านี้ครับผม สวัสดีครับ